สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Money Delivery ค่ะ วันนี้ค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ อยู่กับคุณณทิพย์รดาและดิฉันวิมลวรรณค่ะ
รับรู้ผลของการประชุมเฟดเมื่อวานนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ในการขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ส่งสัญญาณว่าตลอดทั้งปีนี้เนี่ยน่าจะขึ้นอีกสักประมาณ
ค่ะ
หก ครั้งนะคะ ในขณะที่ประธานเฟดเองนายเจอโรมพาเวลนั้นระบุบอกว่าเขาก็พร้อมนะจะยืดหยุ่นตามสถานการณ์ ถ้าหากว่ามีเหตุการณ์วิกฤตเกิดขึ้นก็พร้อมที่จะผ่อนคลายนโยบายทางการเงินนะคะ ซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยส่งผลทำให้ล่าสุดธนาคารขนาดใหญ่ในสหรัฐอเมริกาต่างพาเหรดการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน แล้วก็เป็นการเปิดโอกาสในเรื่องของการสร้างรายได้
ค่ะ
ไม่แปลกใจที่ราคาหุ้นนั้นก็จะปรับตัวสูงขึ้นด้วยค่ะ
อาจจะมีความเป็นไปได้แล้วนะคะ ว่าในปีนี้เทรนด์ดอกเบี้ยน่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าการส่งสัญญาณของเฟดนั้นเขามีการประเมินกันว่าน่าจะมีการขึ้นอีกประมาณสัก
อ่ะ ค่ะ
หก ครั้งกันด้วยนะคะขณะเดียวกันฝากฝั่งการลงทุนของบ้านเราวันนี้ก็ตอบรับในเรื่องของสถานการณ์ต่างๆที่เป็นปัจจัยเชิงบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ
ตลาดหุ้นไทยปรับตัวดีขึ้นนะคะ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบเอ็ด จุดที่ปิดกันไปได้ มูลค่าการซื้อขาย เก้าหมื่นเจ็ดพัน กว่าล้านบาท และที่สำคัญวันนี้ต่างชาติอุ้มตลาดอีกแล้ว ซื้อเข้ามา
ค่ะ
เจ็ดพัน กว่าล้านบาทค่ะ
ซึ่งบรรยากาศที่ค่อนข้างคลี่คลายนี้ แต่เราก็ยังไม่สามารถเบาใจได้นะคะ ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าในวันนี้เองเนี่ยนะคะ ก็ยังมีปัจจัยที่ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องแหละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งมาตรการคว่ำบาตรที่นานาชาตินั้นพยายามที่จะบีบบังคับให้รัสเซียนั้น มีการเจรจาสงบศึกโดยไวนะคะ ถึงแม้ว่าทางด้านของท่านประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินแห่งรัสเซียนั้นจะยืนยันบอกว่าปฏิบัติการทางทหารเดินหน้าต่อนะคะ แต่เขาก็พร้อมจะเจรจากับทางด้านของผู้นำยูเครนเช่นกันแหละค่ะดังนั้นในวันนี้นะคะมีการประชุมออนไลน์ในเวทีสำคัญระดับโลกนั่นก็คือการประชุมกลุ่ม G เจ็ด นะคะ ที่จะเดินหน้าในเรื่องการเพิ่มมาตรการหรือว่าความเข้มข้นในการคว่ำบาตรรัสเซีย เพื่อที่จะกดดันให้ยุติ การปฏิบัติการทางด้านทหารค่ะบรรดารัฐมนตรีต่างประเทศจากกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำของโลกหรือว่า G เจ็ด ซึ่งประกอบไปด้วยอังกฤษ แคนาดา ฝรั่งเศส เยอรมนี อิตาลี ญี่ปุ่น และก็สหรัฐอเมริกา รวมไปถึงสหภาพยุโรปนะคะ จะมีการประชุมออนไลน์ในวันนี้เพื่อหารือถึงวิธีการร่วมมือกันเพิ่มแรงกดดันต่อรัสเซีย ซึ่งการเจรจาของผู้นำในกลุ่ม G เจ็ด นี้นะคะ ในสัปดาห์ที่ผ่านมา มีการหารือว่าเตรียมจะเพิกถอนสถานะรัสเซียจากการเป็นชาติที่ได้รับการอนุเคราะห์ยิ่งหรือว่า Most Favored Nation ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจรอบใหม่นะคะ ซึ่งในกรณีของการได้รับสิทธิพิเศษดังกล่าว ก่อนหน้านี้ทำให้รัสเซียนั้นได้รับสิทธิประโยชน์ทางการค้าที่ดีที่สุด เช่นภาษีในระดับที่ต่ำ ผลิตภัณฑ์สำคัญสำคัญนั้นเผชิญอุปสรรคทางด้านการค้าเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะคะ แต่ต่อจากนี้ไปเป็นการส่งสัญญาณว่าน่าจะเพิ่มความเข้มงวด แล้วก็มาตรการคว่ำบาตรทางด้านของการค้าการลงทุนระหว่างกันที่เข้มข้นมากขึ้นค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ ประเด็นเรื่องของ รัสเซียยูเครนนั้นไม่เพียงแค่เพิ่มอุปสรรคสำคัญในด้านการค้าการลงทุน หรือแม้กระทั่งมาตรการคว่ำบาตรทางเศรษฐกิจเท่านั้นนะคะ แต่ยังเป็นอีกอุปสรรคหนึ่งในเรื่องของการที่จะแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า ด้วย ล่าสุดองค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ เลื่อนการประเมินวัคซีนโควิดสปุตนิกวีเพื่อที่จะอนุมัติใช้ในกรณีฉุกเฉินออกไปก่อนนะคะ หลังจากที่สถานการณ์นี้เนี่ยส่งผลทำให้การส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบ ต้องติดปัญหา ปัญหาเรื่องของการปฏิบัติงานเรื่องของการจองเที่ยวบิน การใช้บัตรเครดิต ตอนนี้เนี่ยมีการหารือกับผู้ผลิตวัคซีนของรัสเซียแล้วนะคะว่าจะทำอย่างไรต่อไปค่ะ
นานาชาติเริ่มจับตากันแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ารัสเซียยูเครนจะมีการพูดคุยกันมาสักประมาณ สี่ห้า รอบกันแล้ว
อืม
แต่ว่าข้อยุติหรือว่าข้อสรุปนะคะ ก็ยังไม่ได้เป็นที่สุดสักทีนะ ดังนั้นยังเป็นเรื่องที่ต้องจับตากันด้วยนะคะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับญี่ปุ่นค่ะ ที่วันนี้เขาก็มีการออกมาเปิดเผยเช่นเดียวกัน สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ระหว่างรัสเซียกับยูเครนน่าจะมีผลกระทบต่อในเรื่องของราคาน้ำมันที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น และที่สำคัญนะคะ น่าจะมีการกระทบต่อกำไรของบริษัทต่างๆกันด้วย แต่ว่าขณะเดียวกันนะคะ ก็มีมุมมองจากทางด้านของธนาคารกลางญี่ปุ่น ถึงแม้ว่าตอนนี้สถานการณ์ต่างๆนั้นจะมีความตึงเครียดนะคะ แต่ว่าญี่ปุ่นก็ยังคงใช้นโยบายการเงินผ่อนคลายต่อไปค่ะ โดยทางด้านของผลสำรวจล่าสุดจาก รอยเตอร์ Corporate นะคะ มีการบ่งชี้บริษัทญี่ปุ่น หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คาดว่าผลกระทบจากวิกฤตในยูเครนจะกระทบต่อผลกำไร โดยบริษัท เก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ คาดว่าจะได้รับผลกระทบอย่างหนัก หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ กังวลเกี่ยวกับราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเป็นหลัก และ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กังวลเกี่ยวกับภาวะชะงักงานของห่วงโซ่อุปทาน โดยแบบสำรวจดังกล่าวนะคะ เป็นการสำรวจบริษัทที่ไม่ใช่สถาบันการเงิน ห้าร้อย แห่ง ระหว่างวันที่ สอง ถึง สิบเอ็ด มีนาคม บ่งชี้ให้เห็นนะคะ ถึงความเป็นไปได้ที่บริษัทต่างๆในญี่ปุ่นจะประสบปัญหามากขึ้น โดยเงินเยนที่อ่อนค่าลงทำให้ต้นทุนสินค้าโภคภัณฑ์เพิ่มขึ้น และสร้างแรงกดดันต่อครัวเรือนต่างๆมากขึ้นค่ะ โดยตอนนี้นะคะ ทั่วโลกวิตกกังวลเกี่ยวกับอุปทานน้ำมันของรัสเซีย จนดันราคาน้ำมันนะคะ ขึ้นเหนือ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สู่ระดับแพงที่สุดในรอบเกือบทศวรรษ ตลอดจนราคาสินค้าโภคภัณฑ์อื่นๆ ตั้งแต่โลหะ ไปจนถึงธัญพืชก็มีการปรับราคาขึ้นค่ะ ท่ามกลางเงินเยนที่อ่อนค่านะคะ เมื่อเทียบกับดอลลาร์ที่ระดับ หนึ่งร้อยสิบแปด เยน ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ ห้า ปี ส่งผลให้ราคาน้ำมันและสินค้านำเข้าอื่นๆ แพงขึ้นสำหรับผู้ซื้อชาวญี่ปุ่นด้วย ขณะเดียวกันนะคะ ทางด้านของผู้ว่าการธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า บี โอ เจ นายฮารุฮิโกะคุโรดะ ก็มีการเปิดเผยด้วยนะคะ ญี่ปุ่นยังไม่มีแนวโน้มค่ะ ที่จะเห็นอัตราเงินเฟ้อแตะระดับเป้าหมายของ บี โอ เจ ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าตอนนี้ราคาพลังงานพุ่งขึ้นก็ตาม ซึ่งจะทำให้ บี โอ เจ นะคะ ยังคงต้องใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายเป็นพิเศษต่อไปและณขณะนี้ค่ะ ต้องบอกว่ายังเร็วเกินไป ที่จะหารือถึงรายละเอียดเพื่อยุติการใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายค่ะ
หวังว่าเรื่องของทิศทางอัตราเงินเฟ้อนะคะ น่าจะชะลอตัวจากความคาดหวังในเรื่องของการเจรจาต่างๆที่คืบหน้ามากยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ไม่ผลักดันทำให้ต้นทุนการผลิตหรือว่าสินค้าต่างๆนั้นมีแรงถีบ หรือว่าเป็นแรงส่งที่ทำให้ราคาน้ำมันก่อนหน้านี้พุ่งทะลุไปที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะ ซึ่งในวันนี้เนี่ยเราจะเห็นการยุบย่อลงมาต่ำกว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วนะคะ นอกเหนือจากทิศทางอัตราเงินเฟ้อและราคาสินค้าอื่นๆค่ะ สิ่งหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะคะ จากกรณีดังกล่าวนั้นก็คาบเกี่ยวไปในอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับเซมิคอนดักเตอร์ด้วย เพราะว่ายูเครนนั้นเป็นผู้ผลิตสายไฟนะคะ เป็นผู้ที่ส่งออกรายใหญ่ในโซนยุโรป ปรากฏว่าล่าสุดนี่นะคะ มีการเตือนออกมาค่ะว่าอุตสาหกรรมรถยนต์ขนาดเล็กนั้นน่าจะได้รับผลกระทบจากกรณีสงครามที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ โดยทางด้านของ เอส แอนด์ พี Global Mobility นะคะ ได้มีการระบุว่าสงครามในยูเครนนั้นจะส่งผลทำให้การผลิตรถยนต์ขนาดเล็กทั่วโลกลดลงหลายล้านคันจนถึงปีหน้าค่ะ โดยมีการปรับประมาณการการผลิตลงนะคะ สองจุดหก ล้านคัน สู่ระดับ แปดสิบเอ็ดจุดหก ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ แปดสิบแปดจุดห้า ล้านคันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งระหว่างรัสเซียกับยูเครนนั้นทำให้เกิดปัญหาด้านโลจิสติกส์และห่วงโซ่อุปทาน รวมถึงการขาดแคลนชิ้นส่วนที่สำคัญค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ผลิตรถยนต์ที่ต้องพึ่งพาชุดสายไฟจากยูเครน ทำให้ผู้ผลิตรถยนต์ในเยอรมนีนั้นได้รับผลกระทบอย่างหนัก ไม่ว่าจะเป็น Volkswagen หรือว่า บี เอ็ม ดับเบิลยู นะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ผลิตรถยนต์ที่ได้รับผลกระทบมากที่สุด โดย เอส แอนด์ พี คาดว่าการผลิตรถยนต์ในยุโรปนั้นจะหดตัวลงมากที่สุดและได้รับการปรับคาดการณ์การผลิตรถยนต์ในยุโรปลง หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคันค่ะซึ่งในจำนวนนี้เป็นดีมานด์รถยนต์ที่คาดว่าจะลดลงในรัสเซียและยูเครนเกือบ หนึ่ง ล้านคัน ส่วนที่เหลือนั้นมาจากการขาดแคลนชิ้นส่วนรวมถึงชิปและก็ชุดสายไฟที่ได้รับผลกระทบจากสงครามด้วยนะคะ ไม่เพียงเท่านี้ ไปดูถึงความวิกฤตในครั้งนี้เนี่ยนะคะ เรื่องของปัญหาการขาดแคลนเซมิคอนดักเตอร์นั้นก็ทำให้นานาประเทศที่เรารายงานไปก่อนหน้านี้ พยายามที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมเซมิคอนดักเตอร์ด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของสหรัฐอเมริกา ทางด้านประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท Intel และ Micron Technology จะมีการเข้าแถลงต่อคณะกรรมการการค้าแห่งวุฒิสภาของสหรัฐในวันพุธหน้า ยี่สิบสาม มีนาคมค่ะ โดยภาคอุตสาหกรรมนี้เนี่ยนะคะ จะมีการนำเสนอต่อสภานะคะว่าอยากจะขอให้มีการจัดสรรงบประมาณเพื่ออุดหนุนการผลิตชิปเซมิคอนดักเตอร์เป็นวงเงิน ห้าจุดสอง หมื่นล้านดอลลาร์เพื่อคลี่คลายวิกฤตที่ขาดแคลนในปัจจุบันค่ะ
เป็นในเรื่องของภาพรวมผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่รวบรวมมาฝากกันนะคะที่ตอนนี้ขยายวงกว้างมากยิ่งขึ้นไม่ใช่แค่วิกฤตพลังงานเท่านั้น
อืม
การขาดแคลนชิปตอนนี้ก็เริ่มได้รับความเสียหายแล้วด้วยค่ะ
ค่ะ
มาต่อกันอีกหนึ่งเรื่องนะคะ ที่ต้องบอกว่าในเรื่องนี้แน่นอนหลากหลายประเทศเลย ก็ประสบกับภาวะนี้ค่ะ การโจรกรรมข้อมูลนะคะ ซึ่งล่าสุดทางด้านของสหรัฐเขามีการออกมาเปิดเผยด้วยค่ะ ก่อนหน้านี้เขามีการเรียกว่าจ่ายเงินค่าไถ่นะคะ เพื่อที่จะนำข้อมูลที่โจรเนี่ยได้มีการโจรกรรมไปนำกลับคืนมาค่ะ โดยทางด้านของรายงานจาก Chain Analysis นะคะ บริษัทข้อมูลและซอฟต์แวร์ของสหรัฐ มีการเปิดเผยค่ะว่าบริษัทและองค์กรต่างๆต้องจ่ายค่าไถ่นะคะ จากการโจมตีทางไซเบอร์ ด้วยสกุลเงินคริปโตเคอเรนซี รวมมูลค่าแล้วประมาณ หกร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยแฮกเกอร์จากรัสเซียนะคะ ถือว่าสร้างความเสียหายมากที่สุด สำนักข่าวเกียวโดเขารายงานด้วยนะคะ ยอดค่าเสียหายที่ต้องจ่ายให้กับบรรดาแฮกเกอร์ที่ใช้แรมซัมแวร์โจมตีนั้นนะคะ มีแนวโน้มปรับตัวสูงขึ้นเรื่อยๆ และอาจทำสถิติสูงมาสูงสุดใหม่ด้วยค่ะโดยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา มูลค่าจากความเสียหายดังกล่าวอยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านดอลลาร์ ก่อนที่จะปรับทะยานขึ้นนะคะ แตะ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปรับเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะ หกร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ โดยทางด้านของคอนตี้นะคะ ซึ่งเป็นกลุ่มแฮกเกอร์ชาวรัสเซีย ได้รับเงินไปแล้วกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ล้านดอลลาร์ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยกลุ่มดังกล่าวนะคะ ได้แสดงท่าทีสนับสนุนการที่รัสเซียรุกรานยูเครน และได้โจมตียูเครนเพื่อหวังทำลายโครงสร้างพื้นฐานของประเทศค่ะ ส่วนกลุ่ม DarkSide นะคะ ซึ่งทำการโจมตีท่อส่งน้ำมันโคโลเนียไปป์ไลน์ในสหรัฐเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จนเป็นข่าวโด่งดังเลยนะคะ ก็มียอดการโจมตีในระดับสูงเช่นเดียวกันโดยการโจมตีรูปแบบดังกล่าวนะคะ ส่วนมากเลยจะแฝงมาอยู่ในรูปแบบของอีเมลที่มีไวรัสค่ะ ซึ่งแฮกเกอร์นะคะ เขาจะมีการขู่ให้บริษัทต่างๆ จ่ายเงินเพื่อกู้ข้อมูลกลับมา โดยจะเรียกค่าไถ่เป็นสกุลเงินคริปโตเคอเรนซีเพื่อตรวจสอบแหล่งที่มาได้มากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ
มูลค่าความเสียหายเหล่านี้เนี่ยนะคะส่งผลทำให้อุตสาหกรรมในแวดวงของ Cyber Security นั้นได้รับความนิยมมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่างพัฒนาเทคโนโลยีออกมาเพื่อที่จะช่วยจำกัดความเสียหายที่เกิดขึ้นค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะสำหรับใครที่อยู่ในแวดวงคริปโตเคอเรนซีนะคะ หรือว่าอยากจะใช้โอกาสจากการลงทุนในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที ให้เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินธุรกิจนะคะ มีกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาฝากกันค่ะ
ต้องยอมรับนะคะว่าตอนนี้เราเห็นสินทรัพย์ในโลกของการลงทุนใหม่ๆมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญดูเหมือนว่าจะได้รับการตอบรับแล้วก็ประสบความสำเร็จกันด้วย หนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของการลงทุนผ่าน เอ็น เอฟ ที ค่ะ แต่จริงๆแล้วไม่ได้มีดีแค่การลงทุนเท่านั้นนะหลายๆคนเลือกที่จะนำ
ค่ะ
เอ็น เอฟ ที นะคะ ไปใช้ในเรื่องของการสร้างแบรนด์การทำธุรกิจหรือว่าแม้แต่การขยายตลาดมากยิ่งขึ้น วันนี้มีหนึ่งธุรกิจนะคะที่ใช้ เอ็น เอฟ ที นี้ในการที่จะขยายธุรกิจด้วยค่ะ จะมีความน่าสนใจอย่างไรไปติดตามกันได้เลยค่ะ
เชิญค่ะ
หากพูดถึง เอ็น เอฟ ที โทเค็นที่โด่งดังในโลกของคนรักงานศิลปะ ใครจะคิดว่าอยู่ดีๆ เอ็น เอฟ ที จะเข้ามามีบทบาทในโลกของธุรกิจ เมื่อไม่นานมานี้ผู้ประกอบธุรกิจนางงามอย่าง Miss Universe Thailand ได้บุกเบิกวงการ เอ็น เอฟ ที ออกการ์ดนางงามมาหลากหลายใบ ให้แฟนคลับได้เก็บสะสมในรูปแบบดิจิทัล และมูลค่าก็พุ่งสูงไปถึงเกือบหลักแสนบาทเลยทีเดียว ล่าสุด เชนร้านอาหารญี่ปุ่นสไตล์ฟิวชั่น ขวัญใจทุกเพศทุกวัยอย่างฮอตโตบัน ได้สร้างเหรียญ เอ็น เอฟ ที ออกมาเป็นของตัวเอง
เรื่องของกระแส เอ็น เอฟ ที เนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เลย ปีที่แล้วเนี่ยตลาด เอ็น เอฟ ที มันโตมากในตลาดโลก ตลาดในไทยก็มีคนไทยเข้าไปร่วมอยู่เยอะมาก แล้วเชื่อไหมคะว่าเดือนมกราคมเดือนเดียวเนี่ยยอดมูลค่าการซื้อขาย เอ็น เอฟ ที เนี่ยมันแทบจะโตกว่าปีที่แล้วอีก ดังนั้นเนี่ยทางฮอตโตบันเองเลยก็เลยมีการคุยกับ CloudX นะคะว่า เราจะมีวิธีการทำ Marketing โดยการใช้ เอ็น เอฟ ที เป็น as a marketing tools อย่างไรบ้าง พอเราเห็นทั้งเรื่องของเทคโนโลยี เราเห็นจากการที่ CloudX เองนั้น consult เราว่า เฮ้ย มันสามารถเป็น marketing tool ได้นั้นเนี่ย แค่ สอง เหตุผลนี้ค่ะ มันก็เพียงพอแล้วล่ะว่าที่จะทำให้ตัวฮอตโตบันเองเนี่ยก้าวเข้าสู่โลกยุคใหม่ โดยที่ไม่ตกกระแส
เอ็น เอฟ ที ไม่ใช่เพียงเหรียญที่ซื้อมาและขายไปเท่านั้น แต่สามารถนำไปสู่ช่องทางการสื่อสารการตลาดยุคใหม่ ใช้เป็น Utility Token หรือเหรียญที่ผู้ถือครอง สามารถใช้สิทธิ์แลกซื้อสินค้าหรือบริการได้ เช่น ใช้แทนส่วนลดหรือบัตรสมาชิก แบบไม่มีวันหมดอายุ และไม่มีวันสูญหาย
ปัจจุบันเองเนี่ยนะคะที่ฮอตโตบันของเราเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สาม สาม utility นะคะ ซึ่ง คอลเลกชันแรกค่ะ ก็จะมี เอ็น เอฟ ที แค่ตัวเดียวเลย อันเดียว ถ้าเป็นภาษาในโลกยุคอนาคตเนี่ยก็จะเรียกว่าเป็น rare item ก็จะมาในรูปแบบของคลิปวิดีโอนะคะ เป็นรูปน้องฮอตโตคุง สาม ดี นะคะ ที่เราพัฒนาขึ้นมาใหม่ แล้วก็ไปถึงดวงจันทร์โดยไปปักธง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ดทำไมต้องเป็น Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด หลายคนจะถามว่าแบบพี่ปุ้มนี่มันปี สองพันยี่สิบสอง แล้วนะคะ ก็พี่เบียร์เองเนี่ยเป็นผู้สนับสนุน Miss Universe ปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาจากเรื่องของเอ่อการที่ Miss Universe เองเนี่ยมีคีย์หลักหรือว่าธีมหลักของการประกวดคือ Power of Passion เนื่องจากว่าฮอตโตบันเองเนี่ยค่ะมองนะคะว่าเรื่องของการสนับสนุนคนให้ทำงานด้วย passion มันเป็นเรื่องที่ดี ทุกคนควรจะก้าวข้ามผ่านความกลัวก้าวข้ามผ่านสิ่งที่มันติดค้างอยู่ในใจ เพื่อเป็นตัวทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันเป็นหลักการการทำงานภายในของฮอตโตบันอยู่แล้วนะคะ เราก็เลยร่วมกันสนับสนุน แล้วก็ในคลิปของ เอ็น เอฟ ที ตัว Rare Item ตัวนี้เนี่ยนะคะ เราจะเห็นน้องฮอตโตคุงเนี่ยนะคะ ขึ้นไปบนดวงจันทร์ แล้วก็ใส่ชุดนักบินอวกาศน่ารักเชียวค่ะ ขึ้นไปปักธง Miss Universe นะคะ มันเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเขาก้าวข้ามผ่านความกลัว ที่จะกล้าออกไปนอกโลก แล้วก็ไปปักไปทำอะไรที่ไม่ใช่คนปกติเขาทำกัน ด้วย passion แล้วก็ด้วยความตั้งใจความมุ่งมั่นอย่างแท้จริงค่ะ อันนี้ก็เลยออกมาเป็น เอ็น เอฟ ที ตัวแรกนะคะ แล้วเราอยากจะสื่อให้เห็นว่าปัจจุบันเนี่ยคนเอ่อ เจอโควิด แล้วก็ล้มหายตายจากจากธุรกิจมากมาย มีคนเข้ามา consult พี่ปุ้ม พี่ปุ้มเองเป็น financial consultant เนี่ยนะคะ มากมาย แล้วก็บอกว่าฉันจะทำยังไงธุรกิจฉันจะแย่แล้ว ธุรกิจฉันไม่ไหวแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราเลยอยากใช้ตรงนี้เป็นสัญลักษณ์ว่า passion ของคุณไง คือสิ่งที่ไม่มีวันที่โควิดจะทำลายไปได้ ถ้าเกิดว่าคุณมี passion ที่จะทำธุรกิจ วันนี้ฮอตโตบันเปิดโอกาสให้ถ้าคนที่ซื้อ เอ็น เอฟ ที ฮอตโตบันที่เป็นตัว rare item ที่มีชิ้นเดียวอันนี้นะคะ ก็จะได้ utility ก็คือได้รับสิทธิ์ในการเปิด ร้านฮอตโตบันโดยไม่ต้องจ่ายค่าแฟรนไชส์ ค่ะ ก็คือมาร่วมเป็น partner กับเราเลยค่ะ
ส่วน Utility Token แบบที่ สอง ผู้ถือครองจะมีสิทธิ์รับอาหารฟรี หรือได้รับส่วนลดจากทางร้าน ซึ่งแต่ละเหรียญก็จะมีสิทธิประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปค่ะ มาถึง Utility Token แบบที่ สาม ผู้ถือครองสามารถนำ เอ็น เอฟ ที มาแสดงที่ร้าน และจะได้รับดังโงะฟรีทุกวันเลยค่ะ การสร้าง เอ็น เอฟ ที ถือเป็นการลงทุนอย่างหนึ่ง ซึ่งเรานำมาเป็นเครื่องมือทางการตลาดได้ เนื่องจากผู้ประกอบการสามารถนำเสนอ Product ของตัวเอง ให้อยู่บนโลกของบล็อกเชนที่มี Marketplace ทั่วโลก และทุกคนเข้าถึงได้ง่าย
คือ เอ็น เอฟ ที เป็นเป็นเป็นเทคโนโลยีใหม่ใช่ไหมครับที่มันมีการใช้บล็อกเชนแล้วมันสำคัญยังไง คือผมขอเล่าตั้งแต่เว็บ หนึ่งจุดศูนย์ ตอนนี้เราหลายๆคนอาจจะได้ยินว่าเราอยู่ในยุคเว็บ สามจุดศูนย์ ใช่ไหมครับอาจจะเห็นคุณท็อปพูดบ่อยว่าเว็บ สามจุดศูนย์ เว็บ สามจุดศูนย์ เว็บ สามจุดศูนย์ คืออะไร คือเว็บ หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยเล่าตั้งแต่แรกก่อนมันคือการที่เอ่อ user แบบเราเนี่ยอ่านคอนเทนต์เดียวกัน สมมุติเข้า Wikipedia อ่านได้อย่างเดียว read only content เราไม่สามารถเอ่อ log in หรือว่าอะไรได้ใช่ไหมครับ ส่วนเว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ยมี Facebook เข้ามาแล้ว แล้วมันก็จะในแล้วในช่วงเว็บ สองจุดศูนย์ เนี่ยมันก็จะมีแพ็กเกจของเทคโนโลยีที่เข้ามาเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นที่เห็นได้ชัดเลยสมาร์ทโฟนใช่ไหมครับ คือถ้าไม่มี iPhone ก็อาจจะไม่มี Facebook มันมันไม่อาจจะไม่มีแอปพลิเคชันที่เราสามารถเลื่อนอย่างนี้ได้ใช่ไหมครับ มันเป็นแพ็กเกจเทคโนโลยีของแต่ละยุคครับผมก็จะมีพวก เอ ไอ อะไรอย่างนี้เข้ามาใช่ไหมครับ และในยุคเว็บ สามจุดศูนย์ ที่มันเอ่อที่มันเข้ามาเลยเนี่ยคือบล็อกเชน คริปโตเคอเรนซี เอ็น เอฟ ที เอ่อ ทรี ดี ซอฟต์แวร์อะไรพวกนี้ครับมันมันมารวมกันหมดเลยทำให้เกิด เขาเรียกว่า industry ใหม่ขึ้นมาที่แบบว่าผู้ประกอบการสามารถขยาย business model ยกตัวอย่างอย่างผมบ้านผมจาก Miss Universe Thailand ใช่ไหมครับผมก็สามารถขยายฐานธุรกิจขยายฐานลูกค้าได้ด้วยด้วยเทคโนโลยีบล็อกเชนแล้วก็เปิดบริษัท สตาร์ทอัพของตัวเองที่เป็น decentralized company ทำเกี่ยวกับ เอ็น เอฟ ที พวกนี้ครับผมซึ่ง เนี่ยครับมันมันมันเป็นอะไรที่มหัศจรรย์มากผมผมผมคิดว่า คนไทยควรจะศึกษามันให้ดีแล้วก็ คิดว่าจะ utilize มันยังไงให้เป็นประโยชน์กับตัวเองเพราะว่าผมคิดว่าเทคโนโลยีนี้มันมันอยู่กับเราไปนานๆแน่นอน
หากผู้ประกอบการท่านใดอยากจะสร้าง เอ็น เอฟ ที ของตัวเอง ก็ต้องมีการวางแผนให้ดีนะคะ เพราะทุกการลงทุนมีความเสี่ยง อย่าลืมหาข้อมูล หรือปรึกษาผู้เชี่ยวชาญ ก่อนตัดสินใจเข้าสู่ตลาด เอ็น เอฟ ที กันด้วยค่ะ
โลกของสินทรัพย์ดิจิทัลนะคะในยุคปัจจุบันค่ะผู้ประกอบการนะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลางขนาดใหญ่ต่างให้ความสนใจนะคะเพราะเป็นโอกาสในการต่อยอดทางธุรกิจไม่ใช่แค่การพัฒนาเรื่องแบรนด์เท่านั้นนะคะยังเป็นโอกาสทางด้านการตลาดและก็การระดมทุนที่น่าสนใจอีกด้วยแหละค่ะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะกลับมาติดตามเรื่องราวอื่นๆที่น่าสนใจกันต่อค่ะ
ค่ะ
ข้อมูลโดยการเงินธนาคาร
กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะคะ ต้องบอกว่าการทำธุรกิจธนาคารนะคะ ไม่ใช่แค่มีการเติมสภาพคล่องให้กับภาคธุรกิจหรือว่าลูกค้าเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
แต่ในเรื่องของการดูแลการทำธุรกิจให้มีธรรมาภิบาลหรือว่าโปร่งใสเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเช่นเดียวกัน
อืม
อย่างล่าสุดนะคะ ทางด้านของธนาคารกรุงเทพค่ะ ก็มีการนะคะดูแลลูกค้าเป็นอย่างดีและที่สำคัญ พาลูกค้าที่ประสบความสำเร็จในเรื่องของธรรมาภิบาล เข้าประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยค่ะ โดยทางด้านของคุณสิริเดชเอื้องอุดมศิลป์นะคะ รองผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน เปิดเผยว่าธนาคารได้คัดเลือกลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ที่ให้ความสำคัญกับการนำหลักธรรมาภิบาลมาเป็นแนวทางในการทำธุรกิจค่ะ เพื่อเข้าร่วมในการพิจารณารางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นแห่งปี โดยล่าสุดนะคะ ลูกค้าธุรกิจ เอส เอ็ม อี ของธนาคาร สาม ราย สามารถคว้ารางวัลดังกล่าวได้ค่ะ ประกอบด้วยบริษัทขาวละออเภสัชจำกัด ได้รับรางวัลชนะเลิศธรรมาภิบาลดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บริษัทสยามแฮนด์จำกัด ได้รับรางวัลชนะเลิศธรรมาภิบาลดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และบริษัท ฟอร์แคร์ จำกัด รับรางวัลธรรมาภิบาลด้านการปฏิบัติต่อพนักงานดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ สำหรับการมอบรางวัลธรรมาภิบาลดีเด่นแห่งปีนะคะ จัดขึ้นภายใต้ความร่วมมือของ สี่ สถาบันสำคัญ ซึ่งประกอบด้วยสถาบันป่วยอึ้งภากรธนาคารแห่งประเทศไทย สถาบันพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม และสมาคมธนาคารไทย ซึ่งในแต่ละปีนะคะ ธนาคารสมาชิกของสมาคมธนาคารไทย จะคัดเลือกลูกค้าของตัวเองที่ดำเนินธุรกิจตามหลักเกณฑ์ธรรมาภิบาล สาม ด้าน ซึ่งได้แก่ด้านการปฏิบัติต่อพนักงาน การปฏิบัติต่อผู้บริโภค และการปฏิบัติต่อสังคมและสิ่งแวดล้อม โดยที่ผ่านมานะคะ ธนาคารกรุงเทพได้คัดเลือกลูกค้าเข้าประกวด และทำสถิติครองรางวัลสูงสุด เจ็ด ปีต่อเนื่องเลยค่ะ
ถือเป็นโอกาสของ เอส เอ็ม อี ไทยนะคะที่ได้รับการชี้แนะนะคะชี้นำในเรื่องของการดำเนินแนวทางการทำธุรกิจนะคะซึ่งก็สร้างความสำเร็จได้อย่างดีเยี่ยมในช่วงที่ผ่านมาแล้วค่ะไปดูกันต่อนะคะอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจในช่วงเวลานี้นะคะหลายๆคนอยากจะจัดสรรหาแนวทางในการลงทุนนะคะก็มีโอกาสการลงทุนมาฝากกันค่ะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการลงทุนในหุ้นกู้ที่ณปัจจุบันนั้นคุณผู้ชมสามารถเพียงแค่คลิกผ่านโทรศัพท์มือถือก็สามารถลงทุนได้แล้วนะคะล่าสุดค่ะทางด้านของบริษัท
ค่ะ
Minor International หรือว่า Mint ค่ะเปิดให้นักลงทุนรายย่อยนั้นสามารถจองซื้อหุ้นกู้แบบไร้ใบหรือว่า Mint E-Bond ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะมีทั้งสิ้น สาม ชุดด้วยกันค่ะเวลาจองซื้อนี่ก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม มีนาคมนี้หุ้นกู้และบริษัทได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือที่ระดับ A จาก Tris Rating นะคะหุ้นกู้ชุดที่หนึ่งอายุ สาม ปี สอง เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีหุ้นกู้ชุดที่สองอายุ ห้า ปี สี่ เดือนอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเสนอขายผ่านช่องทางต่างๆของธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์และบริษัทหลักทรัพย์เกียรตินาคินภัทรค่ะและหุ้นกู้ดิจิทัลชุดที่สามอายุ สี่ ปี สี่ เดือนนะคะอัตราดอกเบี้ยคงที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีจ่ายดอกเบี้ยทุก หก เดือนเปิดจองซื้อผ่าน Wallet ซื้อขายหุ้นกู้บนแอปเป๋าตังจองซื้อขั้นต่ำเพียงแค่ หนึ่งหมื่น บาทพร้อมรับสิทธิพิเศษส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ร้านอาหารในเครือไมเนอร์ หก แบรนด์ที่ร่วมรายการตั้งแต่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ไปจนตลอดอายุหุ้นกู้ค่ะไม่จำกัดจำนวนครั้งด้วยนะคะเป็นเสมือนหนึ่งนะคะผู้ที่มีส่วนร่วมในการที่จะทำธุรกิจร่วมกันค่ะ
อ่ะต้องบอกว่าโอกาสการลงทุนมาแล้วนะคะ ง่ายๆแค่ปลายนิ้วสัมผัสและที่สำคัญตอนนี้ต้องบอกว่ากระจายความเสี่ยงมากยิ่งขึ้นในเรื่องของการลงทุนก็จะยิ่งป้องกันพอร์ตของเราได้ดีค่ะ
ค่ะ ในโลกการลงทุนยุคปัจจุบันนะคะท่านสามารถหาข้อมูลที่หลากหลายและก็สามารถหาช่องทางการลงทุนได้ง่ายๆนะคะเพียงแค่ศึกษาเพิ่มเติมนะคะในรายละเอียดให้มากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราจะนำเสนอในรายการของเรามาฝากกันเป็นประจำด้วยละค่ะนี่ก็คือเรื่องราวข่าวสารที่นำมาฝากกันในค่ำคืนวันนี้นะคะพรุ่งนี้สี่ทุ่มกลับมาพบกันอีกครั้งสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ